ค่ะในช่วงหน้าฝนนี้นะคะซึ่งประเทศไทยค่ะหลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัดนั้นยังคงประสบปัญหาน้ำท่วมอยู่ค่ะแต่ว่าบางพื้นที่ก็ระดับน้ำนั้นเริ่มลดลงแล้วนะคะแต่ว่าบางพื้นที่ยังคงท่วมขังอยู่ค่ะทีนี้นะคะในช่วงสถานการณ์ที่เป็นแบบนี้นะคะสิ่งหนึ่งซึ่งเราจะละเลยตรงนี้ไม่ได้นะคะนั่นก็คือการดูแลสุขภาพระหว่างที่เกิดน้ำท่วมระหว่างหลังจากที่น้ำลดลงไปแล้วนะคะบางพื้นที่อยู่ระหว่างในการฟื้นฟูค่ะแต่ว่าเรื่องของสุขภาพนะคะในขณะนี้ค่ะเราก็ไปดูกันว่าในช่วงของน้ำที่ท่วมขังอยู่เป็นระยะเวลาพอสมควรนะคะอาจจะ7วันอาทิตย์1 2อาทิตย์หรือว่าบางพื้นที่เป็นที่ลุ่มก็น่าจะเป็นเดือนนะคะทีนี้โรคที่มากับน้ำท่วมค่ะนะคะมันมีอะไรบ้างที่เราจะต้องดูแลสุขภาพกันนะคะซึ่งในวันนี้ค่ะดิฉันก็มาพูดคุยนะคะกับทางนายแพทย์วีรวัฒน์มโนสุทธินะคะซึ่งท่านเป็นอายุรแพทย์โรคติดเชื้อแล้วก็เป็นนายแพทย์ทรงคุณวุฒิและโฆษกกรมควบคุมโรคค่ะตอนนี้คุณหมอมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณมีนาครับสวัสดีทุกท่านครับ
ค่ะนะคะในช่วงของน้ำท่วมนะคะสิ่งที่เราต้องระวังว่ามันก่อให้เกิดโรคอะไรได้บ้างค่ะ
ครับก็อย่างที่คุณมีนาได้เกริ่นไปนะครับว่าในช่วงนี้มี น้ำท่วมขังในหลายพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นที่เจอบ่อยสุดนะครับคือหรือที่อะไรที่ค่อนข้าง เป็นกันเยอะๆนะครับก็คือในเรื่องของ แผลอักเสบติดเชื้อเพราะเรามีการย่ำน้ำนะครับเรามีการมีต้องไป
ค่ะ
เท้าจะต้องแช่น้ำอยู่นานๆเนี่ยก็จะมีเรื่องของ ผิวหนังอักเสบนะครับมีน้ำกัดเท้านะครับคนไข้บางคนโดนมีรอยอักเสบมีการขีดข่วนนะครับโดนหินนะครับโดน สิ่งของต่างๆเนี่ยบาดนะครับบริเวณเท้าเนี่ยนะครับก็จะมีในเรื่องของแผลเกิดขึ้นนะครับอันนี้เป็นอะไรที่เจอบ่อยนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยแผลที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้ทำความสะอาดที่ดีเนี่ยก็จะเกิดในประเด็นของเรื่องของการติดเชื้อแบคทีเรียขึ้นมานะครับก็จะมีแผลติดเชื้ออาจจะมีเป็นหนองเกิดขึ้นอันนี้เป็นอะไรที่เจอบ่อยนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งครับนอกจากในแง่ของแผลติดเชื้อทั่วไปแล้วเนี่ยก็คือจะมีโรคติดเชื้อที่มากับน้ำเหมือนกันนะซึ่งเป็นโรคติดเชื้อที่รุนแรงแล้วก็อาจจะค่อนข้างน่ากลัวหน่อยนะครับก็เช่นโรคฉี่หนูนะครับหลายท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับโรคฉี่หนูหรือทางการแพทย์เรียกว่าโรคเลปโตสไปโรซิสนะครับอันนี้อีกการหนึ่งก็คือโรคไข้ดิน
ค่ะ
นะฮะบางท่านอาจจะไม่ค่อยคุ้นนะฮะคำว่าโรคไข้ดินทางการแพทย์เรียกว่าโรคเมลิออยโดซิสก็จะเป็นโรคหนึ่งที่จะเจอครับซึ่ง2โรคนี้นะครับเกิดจากเชื้อแบคทีเรียครับคุณมีนานะครับท่านผู้ชมครับก็คือเกิดจากเชื้อที่อยู่ตามแหล่งน้ำต่างๆนะครับหรือเป็นที่ดินนะครับซึ่งเชื้อนี้อาศัยอยู่นะแล้วก็เกิดมีบาดแผลนะครับเราไปย่ำน้ำย่ำโคลนที่มีการแช่ขังอยู่เนี่ยก็เชื้อแบคทีเรียพวกนี้นะครับก็เข้ามาในทางบาดแผลได้โดยเฉพาะไข้ฉี่หนูเนี่ยนะครับก็จะเจอเพิ่มขึ้นนะครับรวมทั้งไข้ดินเนี่ยในช่วงที่เป็นฤดูฝนในช่วงที่น้ำขังเนี่ยในทุกๆปีนะครับคือช่วงสิงหากันยาตุลานะครับถึงประมาณตุลาเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยอุบัติการณ์ของตัวโรคเนี่ยก็จะค่อยๆลดลงนะครับซึ่งในปีนี้เองเนี่ยทั้ง2โรคเนี่ยนะครับก็มีผู้ติดเชื้อสะสมไปอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
2,500 กว่าราย นะครับก็เยอะทีเดียวนะทั้งสองโรคนะต้องบอกว่าเอาเรามาคุยกันแรกก่อนแล้วกันนะในประเด็นของโรคฉี่หนูนะครับหลายท่านคงจะสงสัยว่าเอ๊ะอาการของโรคฉี่หนูเนี่ยเป็นยังไงนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่เราไปย่ำน้ำย่ำโคลนแล้วเนี่ยนะครับสัก 3-7 วันเนี่ยนะคนไข้ก็จะมีอาการไม่สบายเกิดขึ้นไม่ใช่ว่าย่ำน้ำวันนี้แล้วพรุ่งนี้จะป่วยฉี่หนูทันทีมันมีระยะพักตัวนิดนึงนะครับต้องใช้เวลานะครับดังนั้นคนไข้จะมีอาการถ้ารับเชื้อเข้ามาเชื้อพวกนี้จะบอกว่าต้องบอกนี้ก่อนว่าโรคฉี่หนูครับมันไม่ได้เกิดเฉพาะหนูนะ
ค่ะ
ครับเพราะว่าเชื้อตัวนี้มันจะอยู่ตาม ท่อไตหรือท่อทางเดินปัสสาวะของหนูรวมถึงสัตว์ฟันแทะอื่นๆนะครับรวมถึงโคกระบือด้วยนะครับที่ติดเชื้อนี้นะครับที่ป่วยเป็นโรคนี้อยู่ พอสัตว์พวกนี้นะครับมีปัสสาวะมาแล้วเนี่ยก็จะปนเปื้อนมาในแหล่งน้ำและถ้าเราไปรับเชื้อโดยที่มีแผลอยู่ก็จะรับเชื้อนี้เข้ามานะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนะฮะ พอเข้ามาก็จะไม่สบายครับมีการไข้
ค่ะ
นะครับคนไข้จะเป็นไข้เฉียบพลัน นะครับอาการเนี่ยจะบอกว่าแยกยากนะกับพวก
อืม
เรื่องอาการของพวก ไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะครับคนไข้ก็จะมีการไข้ปวดเมื่อยตามตัวนะครับบางคนก็จะมีอาการตาแดงร่วมด้วยนะครับที่สำคัญคืออาการปวดเนี่ยจะค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดว่า
ค่ะ
คุณวินัยเคยเห็นนะครับคนที่เป็นเนี่ยคนไข้จะบ่นนะครับว่าผมเพิ่งเจอคนไข้ไปเนี่ยคนไข้จะบ่นว่าปวดกล้ามเนื้อน่องนะครับปวดน่องมากนะครับปวดจนแบบว่าไม่เคยปวดแบบนี้มาก่อน นะครับบางทีปวดจากไข้หวัดใหญ่เนี่ยยังปวดไม่เท่า ปวดจากฉี่หนูเลยนะครับจะมีกล้ามเนื้ออักเสบขึ้นได้อันนี้ก็เป็นอาการหนึ่ง
ค่ะ
คนไข้จะมีการอยู่สัก1สัปดาห์นะครับแล้วก็อันเนี้ยถ้าเป็นเนี่ยถ้าสงสัยเรามีปอดก็ต้องเรียกมาพบแพทย์เพื่อรับการวินิจฉัย ส่วนน้อยนะครับคนไข้จะดำเนินเป็นภาวะ เรียกว่ารุนแรงได้ส่วนใหญ่อาการจะไม่รุนแรงก็คือเป็นอาการประมาณมีไข้เฉียบพลันมีปวดเมื่อยตามตัวนะครับได้รับยาปฏิชีวนะซึ่งการรักษาเนี่ยก็ได้รับยาปฏิชีวนะทั่วไปในกลุ่ม
ค่ะ
ที่ใช้กันอยู่ที่คุณหมอใช้อยู่เนี่ยก็สามารถที่จะรักษาให้หายได้นะครับไม่ได้ต้องใช้ยา
อืม
พิเศษอะไรนะครับ
ค่ะ
อีกกลุ่มนึงครับในกลุ่มน้อยเนี่ยคนไข้อาจจะเป็นภาวะรุนแรงได้ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินข่าวที่คนไข้เสียชีวิตจากโรคฉี่หนู
อืมใช่
นะก็เกิดขึ้นได้ครับนะก็คือคนไข้เกิดภาวะอะไรครับไตวาย
อื
นะครับก็เกิดภาวะไตวายนะครับมีเลือดออกนะครับเช่นมีภาวะปอดอักเสบมีภาวะระบบทางเดินหายใจล้มเหลวได้นะครับแล้วไอออกมาเป็นเลือดได้นะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะอวัยวะภายในล้มเหลวเกิดขึ้นระบบหายใจล้มเหลวไตวายไตล้มเหลวพวกนี้ก็เสียชีวิตได้แต่พบเนี้ยพบน้อยนะครับประมาณสักไม่ถึง
ม ค่ะ อื ม
1% นะครับอันนี้ก็เป็นโรคฉี่ซึ่งเจอเยอะนะครับในอย่างที่บอกแล้วเจอ
ค่ะ
2,000 กว่ารายแล้วในปีนี้นะครับจาก
อื้อฮือ
ระบบการของทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับ โรคหนึ่งนะครับที่จะพาคุณวีนาแล้วก็ท่านผู้ฟังนะครับท่านผู้ชมไปรู้จักกันคือโรคไข้ดิน
ค่ะ
คุณวีนาคุณบ้างไหมโรคไข้ดินครับพอคุณบ้างไหม
ไข้ดิน เพิ่งเคยได้ยินเนี่ยค่ะคุณหมอไข้ดิน
ไข้ดินนะครับหรือทางแพทย์เรียก
ค่ะ
melioidosis นะครับเป็นเกิดจากเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งในสกุล Burkholderia นะครับชื่อเขาคือ pseudomallei นะครับก็เป็นเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในดิน นะครับอยู่ในดิน
อืม
เช่นเดียวกันติดคล้ายๆกับฉี่หนูก็คือเกิดจากการย่ำน้ำย่ำโคลนนะครับซึ่งในประเทศไทยเนี่ยเราจะเจอบ่อยทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับจริงๆเจอได้ทุกภาคนะซึ่งเราอยู่ในภาคกลางอยู่ในกรุงเทพเนี่ยที่เราคุยกันเนี่ยเมื่อช่วง2เดือนที่ผ่านมาผมก็เจอคนไข้ไป2ราย
ค่ะ
นะครับที่เป็นโรคไข้ดินมานะครับคนไข้อาการหนักเข้า
อืม
ICU เลยทีเดียวนะครับก็คนไข้อาจจะเกิดจากการที่ว่า
อื้อฮือ
ติดทางบาดแผลเหมือนกับฉี่หนูเช่นเราไปย่ำน้ำย่ำโคลนนะครับแล้วก็มีในเรื่องของติดการอักเสบเกิดขึ้นนะครับของตัวเชื้อนะครับ แบคทีเรียตัวนี้ที่เข้าไปตามบาดแผลก็เกิดเป็นฝีเกิดขึ้นนะครับตามบริเวณบาดแผลที่เข้าไปหรือเกิดจากที่มือนี่เป็นต้นนะครับเกิดการอักเสบเกิดขึ้นเป็นฝีเป็นหนองนะครับอีกอันนึงครับบางทีเราเกิดจากการหายใจฝุ่นละอองเข้าไปนะครับเช่นมีลมพัดในช่วงฤดูฝนใช่ไหมครับมีลมพัดอาจจะฟุ้งเอาฝุ่นดินที่ปนเปื้อนจากเชื้อนี้เข้าไปครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้อาจจะหายใจเอาเชื้อนี้เข้าไปได้นะครับหรือเกิดจากน้ำท่วมน้ำไม่สะอาดปนเปื้อนเชื้อเกิดจากการกิน
อืม ค่ะ อืม
นะครับกินน้ำดื่มน้ำเข้าไปเนี่ยก็ปนเข้าไปในทางเดินอาหารเราได้ก็เข้าไปในปอดนะครับก็เกิดภาวะปอดอักเสบรุนแรงนะครับได้นะครับอีกการหนึ่งถ้าเกิดจากการกินเข้าไปนะครับก็อาจจะเกิดเป็นฝีเป็นหนองในลำไส้
อือ อืม ค่ะ
อวัยวะภายในเช่นเป็นฝีที่ตับ เป็นฝีที่
อืม
ม้าม นะครับต่อมน้ำเหลืองในช่องท้องโตได้อีกนะครับนี่เป็นภาวะที่เกิดจากโรคไข้ดิน ความร้ายกาจของเขาไม่หมดแค่นี้นะครับวีนาอันนี้เป็นภาวะเฉียบพลันนะครับคนไข้บางกลุ่มนะครับจะเกิดเป็นภาวะที่เรียกว่าเป็นภาวะเรื้อรังได้
ค่ะ
คืออาจจะเป็นแล้วเนี่ย ไม่ใช่อาทิตย์หนึ่งระยะฟักตัวอาจจะเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนบางคนระยะฟักตัวเป็นปีก็มีคือรับเชื้อไปแล้วเนี่ยยังไม่ก่อให้เกิดโรคแล้วเกิดเป็นแบบ
อืม ค่ะ
เรื้อรังได้นะครับก็คือเช่นคนไข้มีภาวะเป็นอาการไอเป็นเลือด ปกติถ้าไอเป็นเลือดเนี่ยเราจะนึกถึงวัณโรค
อา
ใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
พอบ้านเรามีวัณโรคอยู่เนี่ยก็จะนึกถึงวัณโรคเป็นอันดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น โรคไข้ดินก็เป็นโรคหนึ่งครับที่มาเลียนแบบวัณโรคได้เลยก็คือเป็นอาการเรื้อรังคนไข้มีไข้เรื้อรังน้ำหนักลดไอ เจ็บหน้าอกนะครับเสมหะไอมีเสมหะปนเลือดเนี่ยเวลามาก็จะเป็นแบบนี้ได้เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอาการของไข้ดินซึ่งต่างกับฉี่หนูเมื่อกี้ฉี่หนูเนี่ยจะเป็นแบบค่อนข้างเฉียบพลันใช่ไหมครับหลังจากได้รับเชื้อสักไม่เกินอาทิตย์หนึ่งก็จะมีไข้ปวดเมื่อยตามตัวมีผื่นแดงนะครับแล้วก็บางท่านที่มีภาวะแทรกซ้อนรุนแรงก็จะมีภาวะไตอักเสบปอดอักเสบนะครับอันนี้ก็เป็นของฉี่หนูแต่ของไข้ดินเนี่ยอาการจะหลากหลายกว่านะครับก็เป็นภาวะที่เรียกว่ามีความยากในการวินิจฉัยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีความเสี่ยงนะครับไปสัมผัสนะครับไปเหยียบย่ำน้ำเนี่ยก็ต้องระวังนะครับแล้วก็ต้องแจ้งให้แพทย์ทราบนะครับนอกจากโรคที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้กลุ่มแรกคือโรคผิวหนังอักเสบนะครับติดเชื้อทั่วไปที่เราคุยกันนะครับอีกอันนึงคือบาดทะยักด้วยนะลืมไปเมื่อสักครู่นี้คือบาดทะยักเพราะฉะนั้นต้องดูด้วยนะครับบางทีเราโดนอะไรบาดขึ้นไปในน้ำที่ปนเปื้อนเนี่ยนะครับก็มีการเป็นบาดทะยักได้เพราะฉะนั้นต้องล้างทำความสะอาดดีแล้วก็ต้องฉีดวัคซีนด้วยนะครับถ้าใครไม่ได้ฉีดวัคซีนปกติเราจะฉีดวัคซีนบาดทะยักทุก10
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ปี นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ฉีดในกระตุ้นเนี่ยก็ต้องแจ้งแพทย์ด้วยนะครับไปพบแพทย์ทำความสะอาดแผลพบแพทย์ล้างแผลให้ยาปฏิชีวนะแล้วก็ต้องอาจจะต้องฉีดยากันบาดทะยักด้วยอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่เจอบ่อยๆโรคผิวหนังนะครับบาดทะยักแล้วก็โรคที่เป็นเจอรองลงมาแต่รุนแรงก็คือฉี่หนูนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
ในเรื่องของโรคไข้ดินหรือเมลิออดิซิสอีกอันหนึ่งครับที่จะฝากทางท่านผู้ชมนะครับก็คือโรคติดต่อทางเดินอาหารครับ ใช่ไหมครับเพราะว่าในประเด็นพอเวลามีฝนตกมีน้ำท่วมขังปุ๊บการคมนาคมลำบากนะครับบางท่านอย่างที่เราทราบกันดีก็ติดค้างอยู่นะครับเพราะฉะนั้นสุขอนามัยก็จะ
อืม ค่ะ <chuckles>
ลดน้อยลงนะครับก็อาจจะมีการปนเปื้อนในอาหารได้นะเพราะฉะนั้นโรคทางเดินอาหารจะมาครับทั้งท้องร่วงนะครับอาหารเป็นพิษนะครับคนไข้อาจจะมีอาการไข้มีปวดท้องนะครับมีคลื่นไส้อาเจียนนะครับบางท่านมีลำไส้อักเสบก็จะมีถ่ายเหลวนะครับบางท่านก็มีถ่ายเหลวเป็นน้ำบางท่านมีถ่ายเหลวปนมูกมีเลือดปนได้อันนี้ก็เป็นอาการของการติดเชื้อในระบบทางเดินอาหารเพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่สัก
อืม
3-4 กลุ่มนะครับที่เล่ามาที่มีโอกาสเกิดขึ้นในช่วงที่น้ำท่วมขังนะครับในช่วงที่มี ฝนตกหนักนะครับ
ค่ะค่ะที่คุณหมอได้อธิบายให้เราฟังว่าคือที่ติดเชื้อเนี่ยคือหลักๆก็เกิดจากการที่เรามีแผลนั่นเองว่าจะเป็นแผลเล็กแผลใหญ่เนี่ยโอกาสที่จะทำให้เชื้อโรคพวกนี้เนี่ยเข้าสู่ร่างกายได้โดยง่ายใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องนะก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นทางแผลที่เราคุยกันการติดเชื้อทางผิวหนังโรคแบคทีเรีย2ตัวที่เราคุยกันก็คือโรคไข้ดินโรคฉี่หนูเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือจะติดทางบาดแผลครับก็คือเป็นแผลหรือบางทีไม่มีบาดแผลแช่น้ำนานๆบางที
ค่ะ
ผิวหนังเปื่อยครับ
อื
ยังไม่โดนบาดแผลเปื่อยเชื้อก็เข้าได้
ม
นะครับเชื้อก็เข้าได้อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เกิดขึ้นแต่ถ้าเป็นโรคทางระบบทางเดินอาหารหรือกรณีที่ไข้ดินที่ติดทางระบบทางเดินอาหารก็จะเกิดจากการบริโภคนะครับเกิดจากการปนเปื้อนจากอาหารที่เรารับประทานเข้าไปหรือน้ำครับที่เรารับประทานเข้าไปดื่มเข้าไปครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่คุณหมอบอกว่าอย่างโรคไข้ดินเนี่ยคือพบมากทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่มันเป็นเพราะว่าอะไรคะเป็นเพราะว่าพฤติกรรมหรือว่าลักษณะสภาพแวดล้อมมันเป็นอย่างงั้นที่มีเชื้อโรคอยู่อะค่ะ
ครับก็อาจจะเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมนะครับพื้นที่ดินนะครับอุณหภูมินะครับความเป็นกรดด่างต่างๆเนี่ยจะมีความเหมาะสมเชื้อถึงจะไปเจอที่จริงๆพบได้ทุกภาคนะครับภาคเหนือก็มีอย่างผมบอกภาคกลางเนี่ยที่เราอยู่กันเนี่ยนะครับคุยกันอยู่เนี่ยผมก็เจอเคสที่บอกไปนะครับเมื่อ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
สองเดือนที่ผ่านมานี่เจออยู่ 2-3 เคสก็ไม่มีประวัติไปทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลยนะครับจริงๆแต่สถิติเนี่ยถ้าดูตามสถิติเนี่ยจะพบที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยได้เยอะภาคใต้ก็มีเคสนะครับภาคใต้เองก็มีเคสเหมือนกันครับ
อืม อือฮึ ค่ะ
ที่ต้องระวังครับว่าน้ำถ้าไม่สะอาดนะฮะปนเปื้อนก็เกิดไข้ดินจากเชื้อที่อยู่ในน้ำได้ครับ
ค่ะ ใน กรณีแบบนี้คือเรามีแผลแล้วก็ไปเดินย่ำน้ำย่ำดินย่ำโคลนนะคะถ้าเราดูแลคือกลับมาเนี่ยเราล้างด้วยน้ำสะอาดมันสามารถที่จะทำให้เชื้อโรคตรงนี้เนี่ยมันหมดไปได้หรือเปล่าอะคะ
ครับที่สำคัญครับพอหลังจากที่เราไปลุยน้ำคืออย่างแรกก่อนต้องหลีกเลี่ยงก่อน นะฮะต้องหลีกเลี่ยงก่อนการไป
อา ค่ะ
ลุยน้ำย่ำน้ำแต่เข้าใจว่าในสถานการณ์จริงเนี่ยเราอาจจะหลีกเลี่ยงได้ค่อนข้างยากนะครับก็อาจจะต้องถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ต้องหาใส่รองเท้าบูทนะครับหรือใส่ถุงพลาสติกที่คลุมเท้าเพื่อลดโอกาสการปนเปื้อนให้ได้มากที่สุดนะครับหรือถ้าเรามีบาดแผลอย่างแรกคือติด
ค่ะ โอ้โฮ อืม ค่ะ
พลาสเตอร์ที่กันน้ำ นะครับให้หนักแน่นนิดนึงครับแล้วก็สวม
ค่ะ
รองเท้าบูทนะครับหรือถุงเท้าที่เป็นพลาสติกที่กันน้ำก่อนอีกหนึ่งชั้นนะครับแล้วค่อยใส่รองเท้าปกตินะครับหรือใส่รองเท้าบูทอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะ
ค่ะ อืม
ถ้ามีความจำเป็นที่จะต้องไปย่ำน้ำหรือลุยน้ำนะครับแต่หลังจากที่กลับมาแล้วครับอย่างที่คุณมีนาถามครับแน่นอนนะครับจะต้องล้างทำความสะอาดนะครับด้วยน้ำเปล่านะครับน้ำประปาเนี่ยนะครับแล้วก็น้ำสบู่นะครับให้สะอาดเสร็จแล้วนะครับก็ใช้เบตาดีนนะครับเช็ดทำความสะอาดนะครับหรือถ้าไม่มีเบตาดีนก็ใช้แอลกอฮอล์
ค่ะ
70% ก็ได้นะครับในการที่ทำความสะอาด
อืม
ก็สามารถที่จะลดการปนเปื้อนแล้วก็ลดโอกาสที่จะติดเชื้อได้อย่างมากๆเลยทุกเชื้อเลยนะครับที่เราคุยกันนะครับทั้งในแง่ของเชื้อ
ค่ะ
ที่ทำให้เกิดติดเชื้อ แบคทีเรียตามผิวหนังทั่วๆไปเองก็ตามนะครับรวมถึงเชื้อแบคทีเรียที่เราคุยกัน 2-3 โรคนี้ด้วย
อืม
ครับ
ค่ะเพราะว่าดิฉันนึกถึงว่าไม่เฉพาะน้ำท่วมอาจจะอย่างคนกรุงเทพเองเวลาฝนตกเยอะๆต้องรีบเดินกลับบ้านเพราะว่ามันมืดมันค่ำแล้วก็ต้องเดินแบบย่ำน้ำไปแบบนี้โอกาสที่จะให้เชื้อโรคพวกนี้เนี่ยเข้าสู่ร่างกายเรามันก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันหรือเปล่าคะคุณหมอ
ครับ ครับครับเป็นไปได้ครับเป็นไปได้ครับคือถ้าเป็นในเมืองเนี่ยแนวโน้มเนี่ยจะพบฉี่หนูเนี่ยจะบ่อยกว่าไข้ดินนะครับเพราะว่าในเมืองเราจะมีเรื่องสัตว์พาหะอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับก็อาจจะมีเรื่องฉี่หนูที่เจอได้เพราะฉะนั้นการย่ำน้ำในเมืองใหญ่เองก็ตามเนี่ยก็มีการติดเชื้อพวกนี้ได้เช่นกันนะครับแต่ก็จะมีโอกาสในเรื่องของฉี่หนูเนี่ยมากกว่านะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ก็เมื่อถึงบ้านก็ทำอย่างที่คุณหมอแนะนำก็คือล้างให้สะอาดล้างถ้ามีแผลก็ใช้พวกแอลกอฮอล์นะคะล้างให้สะอาดทีนี้
ครับเบตาดีน
เบตาดีนด้วยนะคะ ทีนี้ผ่านสถานการณ์น้ำท่วมไปแล้วค่ะถึงในช่วงที่น้ำลดลงนะคะเป็นช่วงเวลาที่มีการฟื้นฟูอะไรกันต่อมีอะไรนะคะคือน้ำที่ท่วมขังนานๆพอน้ำลดลงแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะก่อให้เกิดโรคอะไรตามมาด้วยได้หรือเปล่าอะค่ะ
ครับเป็นคำถามประเด็นที่ดีมากเลยครับคุณวินาครับเพราะว่าพอน้ำลดนะครับ
ค่ะ
โรคเดิมก็ยังมีอยู่ นะครับเพราะว่าเราจะต้องเก็บกวาดใช่ไหมครับเราจะต้องล้างทำความสะอาดพื้นบ้านนะครับโคลนต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นโรคที่เราคุยกันเมื่อสักครู่ก็มีโอกาสเป็นได้ก็ยังไม่เรียกว่ายังต้องมีการระวังอยู่ครับรวมมีโรคใหม่เกิดขึ้นครับเช่นมีเกิดพอน้ำเริ่มลดบางที่จะมีน้ำขัง
อืม ค่ะ ค่ะ
ตามพื้นที่ลุ่มต่างๆก็จะมีน้ำขังคราวนี้โรคติดต่อที่นำโดยแมลงโดยยุงเป็นพาหะก็จะมีเกิดขึ้น นะครับเช่นไข้เลือดออกไข้ปวดข้อยุงลาย
ค่ะ อื ม
เป็นต้นพวกนี้ก็จะเยอะละเพราะว่าพอน้ำแห้งเริ่มลดมันจะมีน้ำขังอยู่บางที่อันนี้ก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ช่วงที่น้ำท่วมใหม่ๆน้ำหลากเร็วๆเนี่ยก็จะไม่มีใช่ไหมครับยุงก็ไม่สามารถที่จะไข่ก็จะถูกพัดพาไปหมดนะครับนี่ก็จะเป็นอันหนึ่งที่แต่พอน้ำเริ่มนิ่งลดลงน้ำจะเริ่มนิ่งละขังละอันนี้ก็จะมีโอกาสที่จะเกิดโรคใหม่เพิ่มขึ้นนะครับเป็นกลุ่มที่4ละก็จะเป็นโรคในเรื่องของนำโดยยุงนะครับก็อันนี้ก็จะไปเกิดเรื่องของไข้เลือดออกได้ก็ต้องระวังครับในเรื่องของการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ต่างๆที่เราเคยคุยกันตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะใช้พวกไซอาเบตนะครับที่ทางหน่วยงานภาครัฐต่างๆนะครับมีการแจกเนี่ยนะครับก็ช่วยได้นะครับรวมถึงในกรณีที่ท่านป่วยเองนะเกิดว่าเกิดเป็นไข้เลือดออกแล้วเนี่ยก็แนะนำครับเพราะว่าในขณะที่เราป่วยมีไข้เนี่ยมีเชื้อไวรัสอยู่ในร่างกายเราใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดยุงมากัด
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ มีกรม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับขณะที่เรา ป่วยอยู่มีไวรัสอยู่ร่างกายก็มีโอกาสที่เชื้อนะจะแพร่นะครับนำเชื้อไวรัสไข้เลือดออกเนี่ยไปสู่กับคนอื่นในบ้านเราได้ นะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ต้องระวังก็อาจต้องใช้ยานะครับทากันยุงซึ่งในปัจจุบันนี้ก็มีกันยุงออกมาเยอะนะครับหลายชนิดก็สามารถที่ใช้ทาเพื่อลดโอกาสที่ไม่ให้ยุงเนี่ยมากัดทั้งในแง่คนป่วยเองเนาะนะครับหรือในกรณี
อืม ค่ะ อืม
คนที่ไม่ได้ป่วยแต่อยู่บ้านเดียวกับผู้ที่ป่วยก็อาจจะช่วยลดโอกาสการแพร่กระจายเชื้อไปได้นะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งนะครับในเรื่องของการระวังในเรื่องของช่วงที่น้ำลดแล้วครับโรคเดิมก็ยังมีอยู่และมีโรคใหม่เพิ่มขึ้นด้วย
ค่ะ อืม เพิ่มมาอีก
ใช่ครับ
อืม ค่ะค่ะนอกจากนี้แล้วคือพอช่วงน้ำลดเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือพวกขยะอะไรต่างๆที่แบบมันหมักหมมมันพัดพามานะคะตรงนี้เนี่ยก็ก่อให้เกิดโรคอะไรตามมาด้วยได้ด้วยใช่ไหมคะคุณหมอตรงนี้
ใช่ครับใช่ครับในแง่ของ ความสกปรกนะครับในแง่ของตัว ขยะมูลฝอยสิ่งปฏิกูลต่างๆเนี่ยนะครับมันปนเปื้อนครับเพราะฉะนั้นบางทีเราแยกยากบางทีเราแยกไม่สามารถแยกขยะได้ถูกหลักอนามัยนะครับมันก็จะมีโอกาสที่ขยะเนี่ยเกิดการเน่าเสีย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับเกิดการบูดเน่าเสียเกิดขึ้นก็เกิดมีเชื้อโรคนะครับพอหมักหมมปุ๊บมีการสะสมของแบคทีเรียมากขึ้นเนี่ยก็เชื้อแบคทีเรียนั้นก็กระจายมาอยู่ในตามน้ำนะครับมันก็จะมีโอกาสที่เกิดการปนเปื้อนพอไปสัมผัสก็จะมาเรื่องของโรคของระบบทางเดินอาหาร
ค่ะ
นะครับก็ขึ้นกับเชื้อที่เรารับแล้วก็จะมีการติดเชื้อที่มากับระบบทางเดินอาหารลำไส้อักเสบนะครับซึ่งลำไส้อักเสบเนี่ยเป็นคำกลางๆนะครับก็จริงๆลำไส้อักเสบเกิดจากเชื้อได้หลายชนิด
อืม
นะครับได้หลายชนิดมากนะครับไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียนะครับเป็นไวรัสเองก็ตามนะครับมีไวรัสหลายอย่างที่ทำให้เกิดมีการลำไส้อักเสบปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสปนมาได้นะครับซึ่งที่เราเจอบ่อยๆเป็นเหตุการณ์เช่นปนมาในไวรัสเนี่ยปนมาในน้ำแข็ง
ค่ะ
ถ้าคุณมีนาเคยได้ยินนะครับบางครั้งเนี่ยมีป่วยเป็นกลุ่มก้อน
อืม ค่ะ
นะครับป่วยเป็นกลุ่มก้อนหรือไม่นานนี้ที่มีข่าวที่
ค่ะ
มีการปนเปื้อนในปาร์ตี้ที่ใช้น้ำ ปาร์ตี้ที่ในสระนะเด็กๆมาเล่นกันแล้วก็ปนเปื้อนจากน้ำที่
อา ค่ะ
ใช้ในสระว่ายน้ำอย่างเงี้ยอันนี้ก็เกิดเชื้อไวรัสเหมือนกันนะครับก็จะเห็นว่าเกิดการระบาดเป็นกลุ่มก้อนเกิดขึ้นนะครับมีอาการไข้คลื่นไส้อาเจียนนะครับปวดท้องแล้วก็ท้องเสียได้นะวันนี้เป็นได้ทั้งแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งปนเปื้อนมาจากสิ่งปฏิกูลต่างๆนะครับที่ปนเปื้อนมาใน
อืม
น้ำนะครับแล้วก็ปนมาใน
ค่ะ
การบริโภคของเราครับ
อืม ค่ะ ก็เรียกว่ามันสามารถเกิดโรคได้ทั้งขณะน้ำท่วมน้ำท่วมขังนานๆแล้วก็ตอนที่น้ำลดแล้วนะคะฟังแบบนี้แล้วหลายคนอาจจะรู้สึกกลัวไปเลยค่ะคุณหมอกลัวว่าแบบเฮ้ยมันจะมีโรคอะไรมากมายขนาดนี้นะคะเราจะคลายความกังวลในตรงนี้ได้ยังไงว่าแล้วเราจะดูแลตัวเราได้ยังไงอะค่ะ
ลด ครับ ครับ ครับสำคัญครับทั้งในแง่ของโรคระบบทางหายใจ หรือโรคระบบทางหายใจนะครับช่วงที่ฝนตกนี่ก็มีโอกาสเป็นได้นะครับถ้าเกิดไม่ได้น้ำท่วมนะถ้าฝนตกเยอะเนี่ยเราก็เจอโรคระบบทางหายใจด้วยนะครับงั้นในประเด็นทั้งหมดที่เราคุยกันนะครับการป้องกันสำคัญที่สุดนะครับทั้งโรคที่เป็นเกิดทางสัมผัสเช่นผิวหนังที่เราคุยกันในช่วงแรกนะครับโรคติดต่อทางระบบทางเดินอาหารนะครับแล้วก็ช่วงฝนตกเยอะๆก็โรคระบบทางหายใจ
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่ไข้หวัด RSV นะครับโควิด -19 เนี่ยนะครับหรืออีกตัวหนึ่งที่เคยได้ยินช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องของตัว HMPV หรือ Human Metapneumovirus เองพวกนี้ก็เป็นโรค3กลุ่มที่เราเจอบ่อยนะครับผิวหนัง
อืม ค่ะ
นะครับระบบ ทางเดินหายใจนะครับแล้วก็ระบบทางเดินอาหารนะครับเพราะฉะนั้นการป้องกันที่เจอที่สัมผัสกันในแง่ของเรื่องของการล้างมือ นะครับสำคัญมากนะครับในเรื่องของการล้างมือผลในกรณีที่ปนเปื้อนล้างเท้านะครับทำความสะอาดลดเรื่องของการปนเปื้อนของเชื้อมาบริเวณบาดแผลเราถ้ามีแผลต้องทำความสะอาดนะครับอย่างที่เราคุยกันไปละล้างน้ำเปล่าน้ำสบู่ใช้แอลกอฮอล์นะครับหรือเบตาดีนเช็ดทำความสะอาดเพื่อลดโอกาสการปนเปื้อนให้เยอะที่สุดนะครับในแง่ของการกินครับอาหารต้องสุกและสะอาดนะครับอย่างเช่นอาหารที่
อืม ค่ะ
ไม่ได้ปรุงสุกนะครับต้องหลีกเลี่ยงหรือกรณีที่ปรุงสุกแล้วเย็นลงเพราะบางทีในภาวะน้ำท่วมกว่าอาหารจะไปถึงนะครับอาจจะ
อืม
ผ่านการปรุงสุกมาระยะเวลาเป็นนานหลายชั่วโมงถ้าเลย
ค่ะ
3-4 ชั่วโมงไปแล้วแนะนำให้มีการ อุ่นให้ร้อนถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าทำได้ก็ควรจะอุ่นให้ร้อนก่อนเพื่อจะรับประทานเพื่อลดโอกาสที่จะทั้งเชื้อไวรัสแล้วก็เชื้อแบคทีเรียที่ปนเปื้อนให้ได้น้อยที่สุดนะครับส่วนที่3 ในแง่ของโรคระบบทางหายใจครับก็เน้นในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
ฝอยละอองนะครับเพราะติดทางไอกันจามเป็นหลักก็เน้นในเรื่องของฝอยละอองต่างๆคนที่ไอก็ต้องควรจะใส่หน้ากากอนามัยนะครับลดการเป็นที่อัดนะครับในที่ที่มีผู้คนเยอะๆเพื่อลดโอกาสการแพร่กระจายเชื้อหรือถ้าเราเองครับเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงนะครับในแง่ของการติดเชื้อโรคระบบทางหายใจที่รุนแรงครับเช่นคนไข้ที่มีโรคประจำตัวครับผู้สูงอายุนะครับหญิงตั้งครรภ์นะครับหรือคนไข้ที่เป็น
อืมค่ะ
เด็กเล็กๆหรือกลุ่มที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคไตวายเรื้อรังนะครับกลุ่มผู้ป่วยมะเร็งเป็นต้นภูมิต้านทานบกพร่องในถ้าเราเข้าตอนเป็นเข้าไปก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็เช็ดนะครับทำความสะอาดมือเวลาที่เราไปสัมผัสสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ
อืม
ถ้าเราปนเปื้อนไม่เยอะที่มือเราก็ใช้แอลกอฮอล์สเปรย์ธรรมดาเนี่ยเช็ดก็ได้นะครับก็จะช่วยลดโอกาสได้นะอันนี้ก็เป็น3ช่องทางหลักๆแล้วก็3วิธีการหลักๆในการที่จะป้องกันการรับเชื้อครับ
อืมค่ะก็เรียกว่ายังมีวิธีป้องกันนะคะอย่าเพิ่งตื่นตระหนกจนเกินไปว่าโอ้โฮอันนี้ก็โรคอันนู้นก็โรคแล้วฉันจะอยู่ได้หรือเปล่านะคะมันสามารถที่จะป้องกันได้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่อยู่ในสภาวะตรงนั้นนะคะเจอปัญหาน้ำท่วมขังนานๆค่ะค่ะก็วันนี้ค่ะจสร้อยต้องขอบพระคุณท่านโฆษกนะคะคุณหมอมากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลเรื่องราวนะคะเรื่องของ
ครับผม
โรคที่มากับน้ำท่วมแล้วก็หลังน้ำลดค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ แล้วก็อย่างไรก็ตามนะคะ ยังคงส่งกำลังใจนะสำหรับผู้ที่ประสบกับภาวะอุทกภัยน้ำท่วมนะคะ แล้วต้องเผชิญกับ หลังจากน้ำลดแล้วต้องมีการฟื้นฟูอะไรต่างๆนะคะ ยังคงส่งกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ ส่วนในวันนี้นะคะ รายการหมออาสากับจสร้อยก็ลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ